สมมติว่าของเราเนี่ยพ่อแม่เราต้องยอมก่อนใช่ไหมแต่ถ้าสมมติมันออกกฎหมายครอบครัวและมรดกออกมาเนี่ยแล้วอย่างลูกของเราอ่ะถูกหนุ่มอิสลามอ่ะพาไปเข้ามัสยิดหรือว่าหลอกไปอ่ะไปเสียเนื้อเสียตัวให้เขาอ่ะแล้วลูกของเรายังไม่ได้17 ปีบริบูรณ์เลยแล้วไปเข้าอิสลามเขาไปหลอกให้เซ็นหนังสือยอมรับสถานะการเป็นอิสลามอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำอ่ะแล้วเขาจะมาให้พ่อแม่ของเด็กที่เป็นคนพุทธอ่ะรับรู้รับทราบด้วยไหม
ต้องออกกฎหมายบังคับในตัวเลยเหรอ
จะให้ แล้วพ่อแม่ที่เป็นคนพุทธอ่ะจะมารับรู้ไหมว่าลูกอ่ะไปเข้าอิสลามอะไรอย่างเงี้ยเขาจะต้องมาบอกพ่อแม่ของคนพุทธได้ไหมเพราะว่าอย่างคนพุทธเนี่ย17 ปีบริบูรณ์นะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองก่อนนะ
ใช่
แต่ของเขานี่ถ้าเป็นเด็กเราอ่ะไปโดนเขาดึงไปเข้าอิสลามล่ะแล้วอย่างนี้เขาจะต้องมาขออนุญาตพ่อแม่เราที่เป็นคนพุทธไหมหรือว่าไม่ต้อง สามารถที่จะไปเข้าอิสลามได้เลยแล้วแต่คนอิสลามจะพาไปเลยยังไงก็ได้โดยที่พ่อแม่ของเราที่เป็นคนพุทธน่ะยังไม่ได้รับรู้
ยังไม่รับรู้เลย
อะไรด้วยเลยจู่ๆลูกก็มาบอกแม่หนูเข้าอิสลามแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะคนแถวที่บ้านมันมีนะ
มัน เฮ้ยมันใช้ได้เหรอคะพี่อย่างนี้
ที่ว่าเห็นเด็กอายุประมาณแค่อยู่มหาลัยปีหนึ่งอ่ะแล้วพาไปแล้วก็ไปทำพิธีอะไรก็แม่ก็ไม่รู้รู้ทีหลังก็เสียใจไง
เนี่ยค่ะ
เรื่องจริงนะ
อันนี้
ที่เรา
ใช่แล้ว
รู้มา
พ่อแม่เสียใจใช่ไหมคะแล้วคนไทยพุทธต้องมาเสียใจเพราะแบบเนี้ย
จากที่ว่าจะเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนแล้วเป็นแม่ลูกอ่อนไปแล้วอ่ะ
ใช่นอกจากลูกของเราซึ่งอยู่ในวัยเรียนน่ะน่าจะได้เรียนหนังสือเพื่อที่จะได้ทำงานอะไรที่ดีๆต่อไปในวันข้างหน้ากลับจะต้องมาแต่งงานกับอิสลามเข้าอิสลามสร้างความเสียใจให้กับพ่อแม่อีกนะคะคนไทยพุทธก็เดือดร้อนอีกอย่างเงี้ยมันกระทบกับคนชีวิตวิถีชีวิตของพวกเราที่เป็นคนไทยพุทธด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะใครที่บอกว่ากฎหมายฉบับเนี้ยไม่เกี่ยวกับคนพุทธหรอก
เกี่ยวสิเกี่ยวเพราะว่าความรักมันไม่ปานีปาใสใช่ไหมล่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเขาอยากจะออกก็ปล่อยเขาให้ออกไป เนี่ย มันกี่ข้อมาแล้วล่ะคะที่เกี่ยวข้องกับคนไทยพุทธแล้วมันเกี่ยวข้องกับสิทธินะคะความเสมอภาคเท่าเทียมกันนะคะความเสมอภาคเท่าเทียมกันระหว่างหญิงชายเนี่ยก็ไม่มีแล้วผู้ชายของเขาเนี่ยเหมือนเทวดาเลยอะ อะไรอะไรก็ได้เปรียบผู้หญิงทุกอย่างเลย
ต้องเอาผู้หญิง
นะอย่างพี่อะพี่เป็นผู้ชายพี่ก็ชอบสิพี่ไปเข้าอิสลามพี่ได้เปรียบผู้หญิงนี่แต่อย่างหนูเป็นผู้หญิงอะหนูเสียเปรียบใช่ไหมพี่หนูอยากจะหย่าหนูได้สามีมาไม่ได้เรื่องเลยไม่เอาไหนเลยไม่ช่วยทำมาหากินเลยวันๆ
รวยๆสวยๆ เอาแต่นอนแต่ในมุ้ง
จ้องแต่จะเล่นนกเขาอ่ะดูแต่นกเขาอะไรก็ไม่รู้
กินน้ำชา
ไปจิบน้ำชาไปอะไรอย่างเงี้ย
กินน้ำชา
แล้วให้หนูทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่อยากอยู่ด้วยเลยหนูอยากจะหย่าทำได้ไหมพี่กุหลาบ
กินงัว อย่าไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ต้องผู้ชายอย่างเดียว
ไม่ได้
ทำไม่ได้ต้องแล้วแต่ผู้ชายแต่ถ้าผู้ชายเขาเบื่อเราเขาอยากจะหย่ากับเราล่ะ
ทำไม่ได้
ได้ทุกเมื่อเชื่อวันได้หมด
ที่อย่างนั้นทำได้แต่เราเป็นผู้หญิงเราต้องทน
เมื่อ เขาอะ ถ้าผู้ชายต้องการด่าไอ้หย่าเขาก็ตามใจผู้ชายหมดเลยเหรอคนผู้หญิงอิสระ
ก็นั่นนะสิแล้วเราอย่างเงี้ยถึงได้ว่าไงว่ามันเอาเปรียบกันมันไม่ได้เสมอภาคเท่าเทียมกันแล้วจะมาบอกว่าออกกฎหมายเพื่อให้เสมอภาคเท่าเทียมกันแม้แต่ในคนที่เป็นอิสลามด้วยกันเองอ่ะยังหาความเสมอภาคเท่าเทียมกันเนี่ยยังไม่ได้เลยนะคะแล้วคุณจะเอากฎหมายอย่างเงี้ยมาใช้ทั้งประเทศน่ะมันสมควรไหมแล้วทั้งประเทศถ้าสมมุติว่าคุณไปมีศาลยุติธรรมอะไรของคุณครอบครัวและมรดกอยู่ตามต่างจังหวัดน่ะจังหวัด
ใช่เอาเปรียบ เอาเปรียบด้วยเปรียบด้วย
ทางภาคเหนือทางภาคอีสานคุณอาจจะเอาคนของคุณไปวางไว้บ้างแล้วนะคะแต่มันก็ไม่ได้มีเยอะทุกจังหวัดเนี่ยคนอิสลามไม่ถึง 10% น่ะจะมาออกกฎหมายในทุกๆจังหวัดเลยอย่างเงี้ย แล้วตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรอ่ะรองรับวันข้างหน้าจะเปลี่ยนไทยเป็นรัฐอิสลามเหรอคะ คุณต้องการที่จะให้เราเป็นรัฐอิสลามเหรออันนี้ดิฉันขอถามนะคะดิฉันก็
มันจะริดรอนแบบ ริดรอนไอ้เขาเรียกอะไรมรดกไปในตัวไง ริดรอนมรดกของคนต่างลัทธิที่เขาจะแต่งด้วยอ่ะ
ค่อยๆ
เขาจะต้องริดรอนไปเรื่อยๆอ่ะ
ลิดรอนเรา ค่อยๆลุกเราไปทีละนิดกลืนกินพวกเราคนไทยพุทธไปทีละนิดทีละนิดนะคะ
ริดรอน กลืนกิน ใช้กฎหมายกลืนกินอ่ะ
อันนี้คือการใช้กฎหมาย
ใช้กฎหมายยึดอ่ะ
ค่ะ
ยึดกลืนกินไปเรื่อยๆ
อย่างเรื่องมรดกนี่ถ้าเราอยากพ่อเราไปเข้าอิสลามแล้วพ่อเรามีมรดกตั้งเยอะตั้งแยะถ้าเราอยากได้มรดกอ่ะเราก็ต้องไปเป็นอิสลามเหมือนอย่างเขาเราถึงจะรับมรดกได้นะคะถ้าเราเป็นคนพุทธอย่างเงี้ยต่างศาสนาจากเขาอย่างเงี้ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้มรดกจากเขาเลยอะค่ะทั้งๆที่เป็นพ่อของเราแท้ๆอยู่กับเรามาเนี่ยตั้งหลายสิบปีเนี่ยไปแต่งงานเข้าอิสลามแค่แป๊บเดียวเองอะเสร็จเขาเลยนะคะแล้วถ้าเกิด พ่อไม่มีทายาทหรือว่าไม่มีทายาททางอิสลามอะนะ
พวกนี้นะ เขาเลือกคนที่ทำงานราชการมีที่ดินมีมรดกด้วยนะเขาเลือกนะ
นี่แล้วมันมีกรณีด้วยนะอย่างลูกแม่มีลูกลูกเราไปเป็นทหารอยู่ชายแดนใต้แล้วลูกเราไปเป็นทหารพอไปเป็นทหารอยู่ไทยชายแดนใต้ปุ๊บก็ไปแต่งงานกับสาวมุสลิมพอไปแต่งงานกับสาวมุสลิมก็ไปจดไปเซ็นหนังสือเข้าอิสลามไปรับอิสลามกับเขา
เขาเลือกด้วย ต้องทำพินัยกรรมด้วยไงทำบังคับให้ทำพินัยกรรมให้ยกสมบัติให้เขา
ค่ะ